ช่วงเสริมเติมตังกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ช่วงเสริมเติมตังวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจเล็กๆที่เขาบอกว่าใช้เวลาว่างมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับตนเองซึ่งนั่นก็คือธุรกิจขนมเค้กมะพร้าวอ่อนนั่นเองแหละครับส่วนหน้าตาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยครับ
จุดเริ่มต้นของแคทนะคะ แคทก็เป็นพนักงานประจำที่แบบกินเงินเดือนตามปกติ แต่พอเราเริ่มมามีลูกมีน้องแล้วเนี่ยค่ะ เราก็เริ่มจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ก็เลยลองทำพวกขนมเค้กของแคทจะเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนครีมสดอะค่ะ
จุดเด่นของเค้กมะพร้าวอ่อนของที่นี่ก็คงอยู่ที่ตัวของเนื้อมะพร้าวที่เลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับที่นี่เขาเลือกเนื้อมะพร้าวที่ไม่อ่อนหรือไม่แก่จนเกินไปทำให้เนื้อสัมผัสที่อ่อนนุ่มไม่หวานมากจนเกินไปและตัวของเนื้อเค้กที่นุ่มละมุนลิ้นมีความหอมเป็นอย่างมากเลยแหละครับ นอกจากเค้กมะพร้าวอ่อนแล้วทางร้านยังมีขนมเค้กต่างๆอีกมากมายให้ได้เลือกกันอีกด้วยแหละครับ
จะมีเป็นเค้กฝอยทองไส้มะพร้าวอ่อน แล้วก็จะมีพวกเค้กกล้วยหอม มีบราวนี่ แล้วก็มีพวกขนมเปี๊ยะค่ะ ราคาอย่างไซส์ครึ่งปอนด์นะราคา 200 บาท แล้วก็ถ้าเกิด 1 ปอนด์เนี่ยก็คือ 400 2 ปอนด์เนี่ยแคทก็จะขายอยู่ 750 บาทค่ะ คัพถ้วยวงกลมของแคทจะขายเป็นเซตอะค่ะ เซตเล็กก็คือ 4 ถ้วยคือ 180 บาท เซตใหญ่ก็คือ 6 ถ้วย 270 สามารถติดต่อได้เลยอะค่ะ ทางช่องทางก็จะมี Facebook นะคะ จะมีเพจชื่อ Catty Bake นะคะ แล้วก็ถ้าเกิด ID Line ก็คือ พิมพ์มาได้เลยค่ะ KATT แล้วก็ 888 ค่ะ 83 ตัวนะคะ ก็คือแอดมาคุยรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ใครที่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็โทรมาได้ค่ะ 089-894-9765 ค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่ใช้เวลาว่างหลังจากทำงานประจำมาประกอบธุรกิจที่ตัวเองชอบเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวของตนเองส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อไปลองทานหรือจะนำไปวางขายก็สามารถติดต่อตามข้อมูลที่เราขึ้นให้ได้เลยนะครับและถ้าใครที่มีอาชีพเด็ดๆโดนๆสามารถสร้างรายได้สามารถติดต่อมาอย่าง Facebook Fanpage ของรายการทำงานทำเงินได้เลยครับ
เมื่อสักครู่ผมได้ชิมแล้วก็ให้ทีมงานชิมเนี่ยทุกคนพูดเสียงเดียวกันเลยว่า อร่อยมากเพราะว่าส่วนมากคนกินขนมโตเกียวก็จะเป็นแป้งธรรมดา
ครับผมขอบคุณครับ เป็นแป้งกรอบ
ยังไม่เคยได้ชิมแป้งชาโคพอได้ชิมแล้วแบบ <laughs> อร่อยอร่อย
ๆขอบคุณครับ
ทีนี้มาพูดถึงการตลาด อย่างเมื่อก่อนเนี้ยเรายังไม่มีเรื่องของการตลาดที่จะเป็นที่แน่ชัดเนี่ยที่แบบให้ชิมแล้วนอกจากให้ชิมทีละชิ้นเนี่ยเรามีอะไรอีกไหมฮะที่ทำให้คนรู้จักเราอะครับ
ผมว่าด้วยตัวไส้
อืม
ของเรานี่จะทำเองทุกอย่างผมว่ารสชาติและคุณภาพเนี่ยมันดีระดับหนึ่งแล้ว
อืม
มันเหมือนเป็นตัวเปรียบเทียบกับบางเจ้าที่เขาไม่ได้ทำเองซื้อสำเร็จรูปมา
ครับผม ครับผมแต่ของเราทำเอง
ทำเองทุกอย่าง
เราเลยได้กระแสของความอร่อยนี่แหละที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย
ใช่ครับผม
ปากต่อปากใช่ไหมครับแล้วเรื่องของย้อนกลับไปเรื่องของแป้งอย่างแป้งเนี้ย
ใช่ครับ
ที่เราทำแป้งต
แป้งชาโคั
วขนมเนี่ยเราทำทุกวัน
ทำทุกวันครับทำวันต่อวัน
นี่ฮะนี่ของที่จะ สดและใหม่เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะประสบความสำเร็จเพราะว่ามันมีความใหม่ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใหม่แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย
นี่ตั้งแรกความเหนื่อยแต่อนาคตก็ จะเหนื่อยน้อยลงแล้วเพราะว่าคุณภาพเราดีทีนี้เรื่องของ การตลาด
ครับผม
ตอนนี้เราจะทำการตลาดยังไงให้คนรู้จักได้มากขึ้นนอกจากที่ตอนนี้แบบคนเริ่มรู้จักกันมากันทั่วทุกสาทิตแล้วฮะ
แต่ผมจะไม่เน้นเรื่องแฟรนไชส์จะไม่มีเลยดีกว่าไม่เน้นเรียกว่าไม่มีแฟรนไชส์ก็คือจะมีอยู่ที่นี่ที่เดียว
ครับผม ครับผม
แต่ว่า เราจะเน้นว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้สูตรก็สามารถติดต่อมาได้
อืม อืม
เราจะสอนสูตร
ครับผม
ให้ไปเป็นอาชีพ
อันนี้ก็
ดีกว่าที่จะมาขายแฟรนไชส์
นี่ครับคุณแบงก์ก็นอกจากที่ เป็นพ่อค้าที่เขาบอก ที่ตลาดนี้บอกหน้าตานี่แบบต้นๆแล้วก็ยังมีใจที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยก็คือไม่ขายแฟรนไชส์
ไม่ขายแฟรนไชส์ครับผม
ที่เราไม่ขายแฟรนไชส์มันเป็นเพราะอะไรฮะมันมีจุดไหมฮะ
อันดับแรกคือผมว่าการขายแฟรนไชส์เนี่ยมันควบคุมไม่ได้
ครับผม
ควบคุมคุณภาพไม่ได้
อืม
พอเราควบคุมคุณภาพไม่ได้เนี่ย โอกาสที่มันจะ ดับนะสูงมาก
ครับผมนี่ฮะก็
ใช่ครับ และอย่างหนึ่งคนขายเนี่ยอย่างถ้าผมขายไปเนี่ยผมไม่ได้ตังค์แน่
ครับผม
แต่คนที่ซื้อไปเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ไม่ได้ ใช่ครับผม
บางทีคนมองถ้าเกิดจะทานขนมที่อร่อยเนี่ยต้องมาที่ จุดแรกเลยที่มาที่นี่ปุ๊บใช่ไหมพอเรามีแฟรนไชส์ปุ๊บอาจจะคุณภาพ
มาก็มาที่นี่ครับผมใช่ครับผม คุณภาพมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละที่แล้วทีนี้ใช่ครับ
ของ ทีนี้ ย้อนมาเรื่องของถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้สูตร ว่าสูตรแบบไหนเนี่ยสามารถที่จะมาติดต่อ
ติดต่อได้ครับผมก็
แล้วคุณแบงก์ก็
ใช่ๆแล้วเราคุยกันอีกทีหนึ่งใช่ครับผม
จะสอน จะคุยกันอีกทีใช่ไหมครับนี่ครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสนใจที่อยากที่จะ มาชิมแล้วก็มาถามเรื่องสูตรหรือเรื่องเคล็ดลับเนี่ยก็คุณแบงค์ยินดีนะฮะคุณแบงค์ที่จุดที่ตลาดรวมทรัพย์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับขออีกทีดีครับ
ตลาดรวมทรัพย์นี่จะอยู่ตรงข้ามตึกแกรมมี่
ครับผม
ใช่ครับตรงข้ามตึกแกรมมี่เลยถ้าเกิดเจอตึกแกรมมี่ปุ๊บจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยใช่ครับอยู่ที่อโศก
ครับผม ฮะ นี่ก็เข้าเดินจาก
เดินเข้ามาเลยเดินตรงเข้ามาใช่ครับผมก็จะเจอร้าน
ถนนเข้ามาด้านในเลยก็จะเห็น คุณแบงค์เนี่ยแล้วก็จะเห็นนี่ครับโตเกียวชาโคนี่ครับรับรองครับมาชิมก่อนแล้วไม่ผิดหวังก็คือเป็นการที่อีกหนึ่งธุรกิจที่
มันมั่นคง
ตอนนี้นอกจากที่เรามีไส้ที่เห็นแล้วเนี่ย
ครับ
คุณแบงค์มี มีความคิดที่จะขยายไส้เพิ่มไหมครับ
อ๋อไส้พวกนี้เราจะคิดมาเรื่อยๆก็จะเป็นตามฤดูกาลอย่างช่วงนี้ถ้ามีทุเรียนเราก็จะทำไส้ทุเรียนขึ้นมา
ครับผม ครับผม ครับผม
เป็นไส้ทุเรียนไส้ถั่วแดงอะไรเงี้ยเราพยายามเพิ่มไปเรื่อย
อือันนี้ก็พยายามคิดเรื่อยๆใช่ไหม
ๆใช่ครับผม
ทีนี้อยากจะให้คุณแบงค์ช่วยบอกเล่าประสบการณ์ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำธุรกิจครับจุดแรกเนี่ยเขาต้องเริ่มแบบไหนบ้างครับ
จุดแรกเลยครับ ทุกคนผมว่าต้องมีความตั้งใจ
ครับผม
แล้วก็คุณต้องดูก่อนว่าคุณชอบอะไรรักอะไรจริงๆ
อืม
ส่วนมากเขาจะทำกันแบบตามกระแส
ครับผม
อะไรที่แบบขายดีก็จะทำตามๆกันตามๆกันแค่แต่ว่าจริงๆไม่ได้รักหรอกไม่ได้ชอบแค่อยากทำตามๆกันต้องรู้ว่าชอบอะไรแล้วต้องตั้งใจแล้วต้องทำให้จริงครับผม
อืม ครับผม นี่ครับก็ต้องค่อยๆศึกษาอย่างที่คุณแบงค์เนี่ยจุดแรกคิดดูครับคุณผู้ชมขายอุปกรณ์มือถือ10 ปีคิดว่าตัวเองแบบ
ใช่ครับ คิดว่าดีแล้ว
มาถูกทางแต่
ใช่
ไม่เป็นผล
ถึงเวลาหนึ่งมันไม่ใช่ครับผม
คุณแบงค์ก็ต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงก็คือจนมาได้ว่าเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นการตอบโจทย์ที่ดีแต่การขายอาหารของคุณแบงค์เนี่ยคุณแบงค์ก็ต้องคิดว่าจะขายอะไรจะขายเหมือนเขาไหมจะตามกระแสไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ตรงนี้ก็เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ถึงวิธีแนวคิด
ครับ
พอเปลี่ยนเป็นโตเกียวชาโคปุ๊บ ทีนี้แบบ
ดีเลย ได้สื่อโซเชียลช่วยเร็วมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าสื่อจะนำไปอย่างเดียวมันอยู่ที่รสชาติด้วย
โดนเลย ฮะ อืม
คือถ้าเกิดปุ๊บไม่อร่อยปุ๊บนี่มันก็ลบเลยทีเดียว
นี่ฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่อยู่ที่จากที่อื่นสามารถติดต่อได้มีทั้ง
ใช่ครับผม นี่ครับ มี Facebook แล้วก็เบอร์โทร
Facebook นี่ฮะก็สามารถลองโทรมาแบงค์ครับทีนี้ข้อคิดครับข้อคิดในการทำธุรกิจของเราเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเรามีข้อคิดอะไรบ้างครับ
ครับผม ผมว่าอันดับแรกคือเราต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าก่อนนะครับผมแล้วก็ที่เหลือคือตัวเราทั้งนั้นแหละต้องมีความตั้งใจที่จะทำจริงๆครับผม
ครับผม ครับผมนี่ฮะคุณแบงค์บอกว่าซื่อสัตย์แล้วก็ตั้งใจครับรับรองครับธุรกิจที่ทำเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนครับแล้ววันนี้ครับทางรายการทำงานทำเงินครับก็มอบผลิตภัณฑ์ดีๆครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับทานทุกวันให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ยังมีไอซ์เบิร์กสูตรน้ำครับดื่มทุกวันครับให้สดชื่นครับมอบให้คุณแบงค์นะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ฮะขอบคุณคุณแบงค์นะครับนี่แล้วคุณผู้ชมครับการที่จะทำธุรกิจนั้นขอให้เราตั้งใจและจริงใจครับรับรองธุรกิจที่คุณผู้ชมทำเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนคุณแบงค์แน่นอนครับ คุณผู้ชมการทำธุรกิจเรื่องของอาหารเนี่ยต้องศึกษาดีๆครับบางครั้งทำธุรกิจอาหารเนี่ยทำได้ง่ายครับแล้วก็ทำตามกันเนี่ยรับรองครับไปไม่รอดครับคุณแบงค์มีแนวคิดครับก็เลยเอา charcoal เนี่ยมาเป็นส่วนประกอบทำให้ขนมโตเกียวชาโคของคุณแบงค์เนี่ยประสบความสำเร็จเรียกว่าเป็นแนวคิดดีๆครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจเนี่ยลองมาชิมแล้วก็ลองมาคุยกับคุณแบงค์ครับเผื่อจะได้สูตรของขนมโตเกียวชาโคของคุณแบงค์เนี่ยรับรองครับถูกใจแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับทางรายการครับต้องขอขอบคุณครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กเครื่องดื่มไอซ์เบิร์กครับดื่มทุกวันครับให้ความสดชื่นกับร่างกายครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ID ครับโดยคุณผู้ชมท่านใดครับอยากจะดูรายการย้อนหลังครับเพื่อเข้าไปชมเคล็ดลับวิธีการทำงานทำเงินต่างๆครับก็เข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage ทำงานทำเงินครับหรือจะช่องทาง YouTube ก็ช่อง ME Channel อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ครับทางรายการก็หวังว่า เราจะเป็นส่วนหนึ่งครับในการสานฝันการทำธุรกิจคุณให้เป็นจริงได้ โชคดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก